จุดความวุ่นวายภายในเมืองหลวงสู่บ้านทุ่งชนบท เขาเรียกว่าบ้านทุ่งสโหนทอง ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับนี่คือหนึ่งในนางเอก ของทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ น้องแตงโม รัตติมา รับบทบาทเป็นยุพิน สาวงามแห่งบ้านทุ่งสโหนทอง ติดตามกันชมครับรักที่ถูกลืม ชมกันสบายสบายสไตล์ดวงเก้า แตงโม รัตติมา
ไม่รู้ เป็นไร ในใจ ลึก ตอนนั้น ไม่ นึกแบบนี้ มีเหตุไฉน อย่างไรกันนี่ นึกแต่ นาที สถาน ปัญหา มารุม มาสม รา มันเป็น ปัญหา ความรัก รักถูกรักผิดเราคิดไม่ขา จะผูกเลือดหลัก ปล่อยผ่านปัญหาหนักแค่ ไหน แต่ใจไม่หนี จะเก็บ รักนี้ นานๆ ขอสวัสดีค่ะพี่น้องชาวโพธิ์ประทับช้างทุกท่านเลยนะคะ
ความเป็นสาวของยุพิน เกิดมีความรัก
ตั้งแต่ยุพินสิ้นบุญพ่อแล้วก็แม่ไป ทุกวันนี้ฉันเองก็หาเช้ากินข้ามอยู่ตัวคนเดียวเมื่อเติบโตขึ้นมาเป็นสาวยุพินก็มีความรักแอบรักผู้ชายในหมู่บ้านอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือพี่สมพรไปหาเขาทุกวันเลยแต่ฉันเองนะเป็นผู้หญิงไม่กล้าที่จะบอกความในใจ แต่วันนี้นั่งคิดนอนคิด ถ้าหากว่าฉันเก็บความในใจเอาไว้แบบนี้ มีหวังฉันต้องอกแตกตายอย่างแน่นอนเลยวันนี้ตั้งใจจะไปหาพี่สมพรไปบอกเขาเลยดีกว่าว่าฉันน่ารักเขา
บทบาทการแสดงของน้องแตงโม
น้องรักมัน พ่อจอมควันล กัลยา ด้วยรู้ว่าเงินตราล้ำค่าควรใคร จำคำแท้ ความดีนะชนะใจ หากแม้ชาตินี้ไม่ได้น้องยอมตายไม่ตื่นลืมตา หากแม้ ว่าถ้าพี่ยาสิ้นเยื่อใย แม่น้ำใยยอมจนตายไม่ ยอมตื่น สายนาที แม่น้ำนี้ไม่ใช่ตื่นตื่นยอมตายไม่ยอมตื่นลืมตามองหน้า ใครๆไปก่อนจะดีกว่า
ท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติครับ และฉากนี้ ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอเสนอพระเอกน้องใหม่สู่สายตาพี่น้อง ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจต้อนรับ พระเอกศรเพชร สมพร นี่ก็หนึ่งในพระเอกผู้มีศักยภาพวางมาตรฐานของคำว่าลิเกอาชีพ รับบทบาทสำคัญคืนวันนี้ เป็นสมพร ชีวิตของคนบ้านทุ่งสโนทอง มีความเชื่อมโยงกับแผ่นดินชัยบุรีอย่างไร ติดตามชมครับ รักที่ถูกลืม ฝากชื่อเอาไว้ พระเอกเสียงเด็ก ศรเพชรสมพร เดี๋ยวจะได้พบกับผู้นำทีมงานครับ ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
นะชนบท ของ หมู่บ้าน เป็นแดนกันดารสันโดษ หมู่บ้านตำบล ชนบท ยังมีเขาโค รอบพัน กระท่อม ท้ายที่ชายทุ่ง เมื่อใกล้รุ่งเรื่องรองผมอยู่ บ้านทุ่งสโนทองเฝ้าเสียง นกร้องดังลั่น เกิดรักของผม เจ้าสมพร จะกิน จะนอนนั่งนึก แอบรัก แม่สาวผมเฝ้ารู้สึก รักปากผนึก นางนั้น รักสนเหลือนัก หนักหนา มาร่วมวิวาห์ นานวัน ดวงใจของข้า มีความรักต่อสโล ข้าสมพรผู้นี้ คงรักใครไม่ได้อีกแล้ว ในหมู่บ้านทุ่งสโลทอง ก็มีเพียงคนเดียวคือสโลเท่านั้น ที่ใจข้านี้จะมอบให้
ฝากขอ
นึกว่าจะเดินมาหาโถ
ขอบคุณคุณพี่ครับที่เดินทางมา จากกรุงเทพพระมหานครนะ
ขอบพระคุณแรงใจ
ด้วย
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
ดูสิรีบเดินออกมา นึกว่าจะทันไม่ทันซะแล้ว นึกว่าจะเดินออกมาหาเราจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้เห็นแวบๆใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เรียกแล้วนะถือวิสาสะเดินเข้าไปแล้วแล้วกันเนาะ
จะพูดถึงยุพิน เวลามาหาฉันที่ไรเนี่ย ชอบมาชอบกลแปลกไม่รู้ว่า มาหาฉัน
ตาเอ๋ตาเอง
อ่ะ โอ้ นี่
ตกใจเหรอ
ใจหายหมดเลย
นี่ไงล่ะ ขอบคุณนะ อันนี้ของหนูบ้างละ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ
พวงด้วยใช่ไหม
ฉากนี้ออกสองคนต้องมีบ้างแหละ ขอบคุณนะคะ
แหมพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ
เอาบอกถึงฉันอยู่เหรอ
ฉันกำลังพูดถึงอยู่
คิดถึงฉันแล้วสิ
ไอ้แบบนั้นน่ะ ฉันก็คิดถึง
จริงอ่ะ
เราเจอหน้ากันจะไม่ถึงกันได้ยังไงเจอกันทุกวันเนี่ยมันไม่เบื่อหรือยังไงฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ทำอะไรฉันน่ะพี่จับแขนฉันเหรอ
ฉันจับแขนพี่จับแขนแล้วเป็นไรอะ
อย่าสิ ขนลุก
ฮะ ตรงไหน
นี่ขนาดจับแขนนะเนี่ย
ฮะ
ขนาดจับแขนคนลุกสู้ทั้งตัวเลย
นี่นะ นี่ มาไปแล้ว
เออ เออฉันรอเล่นฉันรอเล่นวันนี้ฉันมีมีเรื่องจะมาปรึกษานิดหน่อยจ้ะคือว่าเราสองคนก็เห็นมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วเนาะ
มีอะไร
คือว่าฉันอยากถามว่าฉันยุพิน
พี่ก็เห็นมาตั้งแต่เล็กจนโต
เออ ว่าฉัน
อ่ะไปรับรางวัลก่อน
นี่ไงล่ะฉันเอารางวัลก่อนนะ รายได้กำลังดี มันเป็นเป็นช่วงนาทีทองของฉัน
วันนี้จะสมทบทุนก็เดินมาเลยนะครับไม่ต้อง
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องอายนะครับแตงโมบอกถ้าอายแล้วเดี๋ยวแตงโมจะอด
ใช่ค่ะ ไม่อายคือว่าฉันยุพินฉันฉันใหญ่ปะ เอาหันมาดูด้วย
เฮ้ย
ดูด้วย
พูดอะไรเนี่ย
เนี่ยใหญ่ไหม
ยุพินเป็นสาวเป็นแซ่แบบเนี้ยพูดจาแบบนี้
ทำไมอ่ะ
อายคนอื่นเขา
มันน่าอายตรงไหนฉันถามว่าตัวฉันเนี่ยใหญ่โตเป็นสาวหรือยัง
อ๋อ
อ้าวคิดไปถึงไหนน่ะ
พี่ก็คิดว่าไอ้นั่นนะสิ
อะไรน่ะ
ก็จะตัวไงเล่า
เออตกใจหมดฉันโตเป็นสาวยัง
รูปร่าง โตขึ้นตัวใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่กว่าเดิมเลยล่ะ
จริงเปล่า
จริงๆ
แสดงว่าฉันใหญ่ขึ้นจริงๆด้วย คือว่าตอนนี้ฉันมีความรักแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งแต่ฉันไม่กล้าบอกเขา
แอบรักใคร แอบรักคนวัดท่า
วัดโพธิ์ประทับช้างใช่ไหม
วัดโพประทับช้างใช่ไหม
วัดอะไรนะท่าตำหนัก
ถ้าตำหนักหรือเปล่า ถ้า ถ้าผู้ชายคนไหนพี่รู้จัก พี่สมพรคนนี้จะติดต่อให้เลยบอกพี่มา
หนุ่มๆที่นี่ที่ว่าหล่อนะ ยังสู้ผู้ชายคนที่ฉันรักไม่ได้เลย
คนไหนอะ
นี่ฉันบอกตรงๆเลยนะฉันยุพินรักพี่อยากให้พี่มาเป็นผัวฉันจ้ะ
หยุดนะ ยุพิน
ทำไมอ่ะ
พี่เปรียบเจ้าได้ เกษตรใช่แค่น้องสาวเท่านั้น ชอบแบบรักแบบชู้สาวไม่ได้
น่ารักอ่ะ
พี่รักไม่ได้
น่ารักอ่ะ
เป็นอะไร
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว
ก็แสนดีและจะจนยังไงอย่างเงี้ยไม่ให้ฉันน่ารักได้ยังไง
หยุดนะ
บัวไม่ชัก
ถอยไปนะ
น้ำไม่กระชอก
พี่เมย์
น่ารักอ่ะบอกแบบไม่อายพออันไหนก็ให้อันนั้นนะไม่เคยจะอันละสรรหามาให้คนอื่นเขาเราว่าอ๋อเอารำไปสู้คนเนี้ยไม่ได้
พี่บอกไม่เล่นไงล่ะ พี่ไม่เล่น
น่ารักอ่ะ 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 น่ารักอ่ะเข้าพาไปซื้อมือถือให้แบล็คเบอร์รี่น้องไปโดยไม่เกี่ยงราคา
หาพี่เถอะ เสียประสาทอะไรเนี่ย
ข้ามจีจีเลยไอโมบายไอพอดทุกอย่างสุดยอดยอดสุดสุดสุด้นะเสียงอะจ้อย
พี่เมย์ บอกไม่เล่นไงล่ะโอ ย
เห็นไหมพ่อมึง
ถอยไปนะ
อร่อยมากๆจะรักหรือไม่ จะลองกินไหมแตงโม
แหมโปรโมทแตงโมซะ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เนื้อกำลังแน่นเลยกินไหมลองชิมสักหน่อยไหม
มันแน่แค่ไหน ไม่เชื่อหรอก
แดงเลย
กลัวจะเน่ามากกว่า
ว่าจาอะไรเนี่ยไม่เน่านะ อร่อยมากๆจะรักหรือไม่
พี่ไม่รัก
จะลองกินไหมแตงโม
ถอยไป
ผิวเนื้อนมไข่ ใหญ่อยากขอ
โอ้โห
ใหญ่มาก เดี๋ยวขอเบิกตังค์ล่วงหน้าก่อนเลยดวงเก้าขอตังค์ไปทำนมก่อน
เกินไปแล้ว มีอยู่แค่นั้นทำเป็นโชว์
ผิวเนื้อนมไข่ ใหญ่อยากขอ ไม่ได้พูดโชว์บ่งชี้ ไม่รักวันนี้แล้วพี่จะรักวันไหน แล้วจะบ่นเสียดายของดี มาบ่นเสียดายไม่ได้นะ โปรโมชั่นวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะ
มาบอกแตงโม แม่ น้องมาโปรโมท
มีดีก็ต้องโปรโมทกันหน่อย
กลัวไม่สิงไม่สดนะแม่สาว
สดสุดๆแล้วนะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเชื่อเหอะ
กลัวไม่สิงไม่สดนะแม่สาว
ตายแล้ว สดนะ
เจ้าจงถอยออก
ทำไมอ่ะ
พี่บอกไม่เอา
แน่นิดนึง
อย่ามายั่วเย้า อย่าหย
นิดีนึงก็ได้นะ
ของไม่ดีทิ้งไป พี่ก็ไม่หมายปองเพราะว่ากลัวเธอของค้างปี
พอแล้วพี่สมพรจะมาเกินไปแล้วนะ
พี่ไม่เล่นถอยไป จะมากไปแล้วนะเป็น
นิดนึงนะ
เป็นสาวเป็นแท้ทำแบบนี้
นิดนึงก็ได้
พี่ไม่เล่น
ฉันบอกว่าเล่นแป๊บเดียวนิดนึงนะนะ
จะเล่นอะไรกัน นิดนึง
พี่สมพรนะ
พี่บอกไม่เล่นไง
เป็นผัวเป็นเมียกันแป๊บเดียวก็ได้
พี่ไม่เล่นไงเล่า
สมพรเผลอตัว ผลักร่างของยุพิน ถึงกับล้มหน้าแตก
เฮ้ยเรียกนะ
เลือด เกิดที่ไหน
ตกใจเสียงเพี้ยน พี่สมพรทำไมพี่ทำร้ายฉันแบบนี้อ่ะโหได้ใจร้ายที่สุดเลย ฉันอุตส่าห์มาหาพี่บอกความรู้สึกดีๆกับพี่ดีๆแต่พี่กลับตัดรักฉันทำร้ายฉันแบบนี้นะเหรอ เสียแรงเสียความรู้สึกที่สุดเลยก็ได้ ในเมื่อพี่ทำร้ายฉันในวันนี้ก็ไม่เป็นไร จะจำคำฉันไว้นะถ้าหากว่าพี่มีความรักเมื่อวันใดแล้วล่ะก็ ฉันขอแช่งให้พี่หน้าแหกเลยฉัน
ยุพิน ไม่ได้การเสียเวลามามากพอแล้ว ที่จริงพูดฉันก็ไม่ถือสา สิ่งที่ฉันเองนี้ คาดหวังเอาไว้ ก็คือจะตอบรักจากสโหน วันนี้จะบอกความในใจกับสโหนให้ได้สโหนสโหน